อ่าอันนี้เราก็มาต่อในส่วนของภาคที่สองนะครับ ว่าที่ผมจะแนะนำในส่วนของการ add กล้องจากในวงแลนนะครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับ เราก็ถ้าหากว่าเรามีกล้องอยู่ในวงแลนอินเทอร์เน็ตของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถ add ได้เลยนะครับ ที่เป็นระบบ ONVIF นะครับ วิธีการก็คลิกขวาเข้าเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Add Camera นะครับ จากนั้นนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็น ไอ พี address ของกล้องที่อยู่ในระบบแลนของเขานะครับ ถ้าหากว่าลูกค้ามีกล้อง Wi-Fi ที่มันมี ONVIF อะไรต่างๆ นานาเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันจะค้นหาให้นะครับผม แต่ว่าลูกค้าก็ต้องทราบ username password ของตัวกล้องด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะสาธิต add เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ add เป็นตัวกล้องของ Uniview นะเป็นกล้อง Speed Dome นะครับรุ่นรุ่นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็ติ๊กทั้งด้านหน้าเขานะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ติ๊กที่หน้า ไอ พี กล้องนั้นๆนะครับ ทีนี้ตัวตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้เรากรอกนะครับ ตัว username password ของกล้องเราก็กรอกได้เลยนะครับ อ่าแล้วจากนั้นก็กด add นะครับ ตอนนี้เรามีกล้องเดิมอยู่ สอง ตัวนะครับที่ที่เราเสียบเข้า PoE นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเพิ่มเข้ามาในวงแลนนะครับ แทนแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่สามอ่ะเดี๋ยวลองออกไปดูภาพนะครับ ในกรณีที่เป็นกล้องมินิเอ่อกล้อง Speed Dome หรือว่ากล้องที่ control ได้นะครับ เราก็สามารถ control ผ่านเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ สามารถที่จะซูมได้อะไรได้นะครับหากว่ากล้องตัวนั้นรองรับในการซูม หรือว่าการ หมุนซ้ายขวานะครับ เราก็สามารถ control ได้จากตัวเครื่องนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ add กล้อง ไอ พี ที่มี ONVIF นะครับ ผ่านในวงแลนนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะผมก็จะพามาดูในส่วนของ เอ ไอ หรือว่าการตรวจจับของเขานะครับว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ ผมก็ด้วยการไปที่คลิกขวานะครับ คลิกขวานี่คือการ back กลับออกจากเมนูทุกๆอันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็อย่าง part ที่แล้วหรือภาคที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ให้สังเกตในเรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับ มันเป็นส่วนสำคัญนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปดูในส่วนของฮาร์ดดิสก์กันก่อนนะครับ ก็ไปที่ setting นะครับ หลังที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์ไปแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราควรที่จะไปเช็คก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเมนูฮาร์ดดิสก์จะอยู่ในส่วนของ storage นะครับ ด้านบนนะครับ แท็บด้านบนตรงนั้น จากนั้นนะครับก็ให้เช็คที่ advanced setting นะครับ อ่าเอาอันนี้ไม่ไม่ใช่ครับ อันนี้ record เดี๋ยวสักครู่นะครับ Hard Drive Management นะครับ เมนูตรงนี้นะครับนะครับ การเช็คสถานะนะครับ ก็ดูจากตรงนี้เขาบอกว่า status เนี่ย ถ้าเขาบอกว่า normal อันนี้ก็คือปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอก เอ บี normal พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักอันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้ normal นะครับ ก็คือใช้งานปกติ ถ้าเขามีแจ้งอะไรที่ไม่ใช่ normal เนี่ย ให้ลูกค้าเนี่ยทำการติ๊กทางด้านหน้ามันนะครับ แล้วก็กด format hard disk นะครับ แต่ว่าอันนี้มันปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เป็นแบบนี้ไว้นะครับ และในส่วนของ property หรือว่าคุณสมบัตินะครับ เขาจะเป็น read and write นะครับ ก็คืออ่านแล้วก็เขียนนะครับ ก็ให้เป็นสถานะแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โดยการคลิกขวานะครับ จะสังเกตนะครับที่กล้องแต่ละตัวเนี่ยทางมุมด้านขวาบนเนี่ยครับเขาจะมีเป็นรูปเหมือนกล้องวิดีโอ แล้วก็มีจุดสีแดงๆเป็นการ record อยู่นะครับ ถ้าคือลักษณะแบบนี้คือตัวเครื่องนั้นบันทึกภาพตามปกติแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่า เอ ไอ ของตัวกล้องกันดีกว่านะครับ ก็ไปในส่วนของ Setting นะครับ Event ครับผมนะจะอยู่ในส่วนของ Event ด้านบนนะครับ จะอยู่ในเมนูแถบที่สามนะครับ ในส่วนของ Basic Event นะครับ Basic Event ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Event ที่แบบว่าเอ่อเป็นการตรวจจับทั่วไปนะครับ ก็คือ เป็นการตรวจจับในส่วนของ การเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะแยกให้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นจะตรวจจับ ร่างกายมนุษย์ หรือว่ารถยนต์นะครับ ที่เขาจะเป็น Human Detection กับ Vehicle Detection นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตรงส่วน Smart Event ก่อนนะครับ Smart Event
ไหน
ด้านซ้ายมือนะฮะจะอยู่ถัดลงมานะครับ Smart Event นะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะไม่เหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ การ ตรวจจับตรงนั้นจะเป็นการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการของการเดินข้ามเส้นนะครับ อย่าง Line Crossing เนี่ยจะเป็นการเดินตัดเส้นแล้วตัวกล้องเนี่ยจะทำการ detect นะครับในการที่มีการเดินข้ามเส้น อีกส่วนหนึ่งนะครับ Intrusion Detection นะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นการบุกรุกเข้าพื้นที่นะครับ หากว่ามีคนเข้าไปในพื้นที่เนี่ย มันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่า intrusion ตรงนี้เขาสามารถหน่วงเวลาได้นะครับ ตรงนี้จะหน่วงเวลาได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ ถ้าคนเข้าไปในจุดนั้นเกิน สิบ วินาทีเนี่ย ตัวกล้องถึงจะมีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงนะครับ ก็จะจะยังไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ในส่วนของ intrusion นะครับ แล้วก็ region entering detection นะครับ เมนูนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ ถ้าคนเข้าไปปุ๊บจะมีการเตือนเลยนะครับ จะมีการเตือนทันทีนะครับ จะไม่มีการหน่วงเวลานะครับ แล้วก็ region exiting detection นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หากว่ามีการออกจากพื้นที่นะครับ หากว่าเราตีกรอบไว้ หากว่ามีคนนะครับ ออกจากพื้นที่มาเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผม อันนี้ก็สามารถนำ เอ ไอ ตรงนี้นะครับ ไป ประยุกต์ใช้ ตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ แล้วก็ human detection นะครับ ไปดูในส่วนของอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นการตรวจจับนะครับ ร่างกายมนุษย์นะครับ แล้วก็ vehicle detection ทางด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจจับรถยนต์นะครับ หากว่าเราต้องการที่จะตรวจจับเฉพาะรถยนต์นะครับ แล้วก็ Abnormal Sound Detection อันนี้จะเป็นในการตรวจจับเสียงที่มันผิดปกตินะครับ เช่นเสียงคนโวยวายหรือว่าอะไรที่มันไม่ใช่เสียงคนคุยกันนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้มันมี เอ ไอ มาก มันไม่ใช่ เอ ไอ จากตัวเครื่องนะครับ เป็น เอ ไอ จากตัวกล้องนะครับ ที่ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถอ่านค่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานเบื้องต้นของตัว Line Crossing ก่อนละกันนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องนิดนึงครับอันนี้เดี๋ยวมองไม่ <laughs> นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นกล้องที่สองนะจะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็จะเป็นการขีดเส้นนะครับ สมมุตินะครับ ก็ตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวพี่แป้งเลื่อนเส้นไปทางขวานิดนึง
เดินไม่ได้
อ่ะอันดับแรกเปิดใช้งานก่อนนะครับอ่า <laughs> เปิดแล้วนะครับก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่เส้นนะครับ หรือว่าจะเคลียร์ก่อนก็ได้อ่ะเลื่อนเส้นมาแบบนี้ก็ได้อ่ะเลื่อนเส้นไปอ่ะตรงหน้าประตูเถอะมาอีกนิดนึงซ้ายซ้ายซ้ายอีกนิดนึงฮะอ่ะ
ไปยัง
อีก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 เยอะๆเลยอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เส้นนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ในส่วนของที่เป็นเอ่อ
เอ ไป บี
line crossing ตัวนี้ก็คือการเดินทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปฝั่งไหนก็แล้วแต่จะมีการเตือนนะครับ แต่ถ้าเราเลือกถ้าคนเข้ามาในห้องนี้นะครับ สมมติเราเอาเป็น B มา A นะครับอ่าถ้ามีการเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอ่อทางด้านล่างนะครับอ่าเดี๋ยวเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เมื่อเราตรวจเส้นแล้วเนี่ยนะครับ เราจะให้มันทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนลงมานะครับอ่าตรงนี้นะครับจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ trigger action นะครับว่าจะให้ตัวกล้องเนี่ยมันแจ้งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็ให้เปิด buzzer ก่อนเลยนะ buzzer เนี่ยก็จะมีการเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เอ่อ audible alarm เนี่ยก็จะมีเสียงที่ตัวกล้องนะครับผมนะฮะจากนั้นก็กด apply นะครับผม
ไม่เอาไฟ
อ่าเอา white light alarm ด้วยก็ได้ครับในลูกค้าสามารถลองได้หมดเลยนะครับ Pop up alarm screen นะหากว่ามีการตรวจจับได้เนี่ยปุ๊บเขาก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาบนหน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับอ่านี้ติ๊กไปด้วยนะครับ เอาให้จัดเต็มไปเลย จากนั้นกด apply ครับผมนะครับ จากนั้นขึ้นเลื่อนขึ้นไปดูค่าข้างบนก่อนนะครับในส่วนของ alarm schedule นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปมันจะเป็นการทำงานนะครับ ว่าเราใช้ฟังก์ชันเนี่ยทำงานช่วงไหนบ้าง อันนี้เขาตั้งมาเป็น default ก็คือเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็คือในหนึ่งวันตรงนั้นนะ ก็คือทำงานทั้งวันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะให้เขาตรวจจับช่วงเวลาไหนเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งได้เองเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็กด close ไปเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบกันนะครับว่ามันมีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ เส้นตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะโชว์แค่ในหน้านี้นะครับ แต่หน้า preview เนี่ยมันจะไม่ไม่โชว์ให้ให้เกิดความรำคาญสายตานะครับอ่าเดี๋ยวเราคลิกขวาออกไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับเส้นเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะหากว่ามีการเดินเข้ามาในห้องนี้นะครับ ตรงเส้นที่เราตีไว้เนี่ยมันจะมีการ alarm ที่ตัวกล้องนะครับเดี๋ยวพี่แป้งไปเดินเข้ามาหน่อยฮะ นะครับแล้วทำไมต้องมุด นะครับ อันนี้นะครับหากว่าเราเดินออกไปเนี่ยเดินเดินเดินออกไปนะครับ มันจะเป็นการ เอ่อเป็นทิศทางของตัวตัวตัวลูกศรนะครับที่เราตั้งไว้นะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีคนเดินเข้ามานะครับ แล้วสังเกตที่กล้องตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้คนก็เดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วเขาเดินตัดเส้นไปแบบเนี้ย นะครับ ตัวกล้องก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแบบนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของ เอ ไอ เขานะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเข้าไปในมือถือด้วยนะครับผม นะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า เอ ไอ เบื้องต้นนะครับสำหรับในส่วนของการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ cross line นะครับ หรือว่าการข้ามเส้นนะครับ แต่ผมจะให้ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ motion ปกตินะครับ ในส่วนของการที่เป็น motion ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ เอ ไอ ของเขานะครับ ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ event นะครับ event นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น เดี๋ยวเราต้องไปติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับอ่ะ line crossing ของตัวที่สองนะครับ ติ๊กอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูในส่วนของ basic event นะครับ ซึ่ง basic event นะครับ มันจะเป็นการตรวจจับนะครับ
เปลี่ยนกล้อง
อ่าอย่างนี้นะครับ select full screen นะครับ อันนี้คือจะเป็นการตรวจจับทั้งทั้งทั้งเฟรมภาพเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะตีกรอบเฉพาะนะครับ ตีกรอบเฉพาะอ่าเดี๋ยวผม delete ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าในในส่วนนี้นะจะเป็นการตีกรอบเฉพาะพื้นที่ที่เราจะต้องการให้มีการตรวจจับนะครับ เราสามารถโยกได้นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยเราเราจะทดสอบเลยนะ เพราะจะมี human กับ รถยนต์นะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็กดเอ่อ เอาเป็น รถยนต์นะครับ อันนี้ผมจะตรวจจับรถยนต์นะครับ ถ้าคนเดินเข้ามาในกรอบตรงนี้นะครับ เขาไม่ควรที่จะแจ้งเตือนนะครับ push notification pop up alarm screen นะครับ แล้วก็มี buzzer ด้วย แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ
ไป
แล้วก็มีเสียงด้วยนะครับ ว่าหลังจากที่เขาตรวจจับได้ให้มันทำอะไรบ้างนะครับ เราก็เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ แล้วก็กด save ได้เลยครับผม apply นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็คนก็จะเดินเข้าไปในกรอบตรงนั้นนะครับ อันนี้เขาจะต้องไม่เตือนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเป็นเราตั้งไว้ให้ตรวจจับรถยนต์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะเราจับแค่รถยนต์ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปรับให้เป็น ร่างกายมนุษย์นะครับ เราก็มาที่ Event นะครับ แล้วก็ Motion Detect ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกกล้องที่เราตั้งค่านะครับ ทีนี้ผมเลือกเป็น Human Detection นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็กด Apply นะครับ ทีนี้นะครับ ค่าตรงนี้นะครับ ทุกอย่างมันก็จะต้องมีการ แจ้งเตือนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น white light อะไรต่างๆ อ่ะ อันนี้ก็คือจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่ามีคนเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับ นะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็คือว่าหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีการเด้งเป็นจอใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า หากว่ามีการเดินเข้าไปในกรอบนะครับ ร่างกายมนุษย์ นะนะครับ แล้วตัวจอเนี่ยก็จะ pop up ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเตือนที่ตัวกล้องแล้วก็ไฟแล้วก็เสียงที่ อันนี้คือเตือนสนั่น หวั่นไหวเลยนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็น เอ ไอ จากทาง เอ่อ เครื่อง เอ่อ ชุด เอ็น วี อาร์ ไอ พี ของทางวิจินะครับผม ก็เบื้องต้นก็มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของ เอ ไอ เบื้องต้นนะครับ ก็หากว่าลูกค้าท่านไหนติดปัญหาในการใช้งาน ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอส ไอ วาตาชิ ซี ซี ที วี หรือโทรเข้ามาที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ ก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยว ในส่วนภาคต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำอะไรก็เดี๋ยว ผมก็จะมาลงคลิปไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ